นี่ล้างขาเทอร์บินครับขาเทอร์บินก็ถอดออกมาล้างครับขาเทอร์บินสำคัญครับนี่แล้วก็แผ่นนี้แผ่นกรองแผ่นกรอง ฝาน้ำทิ้งบานเทอร์บินแล้วฝาครอบก็ถอดออกมาล้างให้หมดครับ ถอดทิ้งครับอันไหนที่ถอดได้ถอดหมดครับ
คือว่าไม่ได้ล้าง
ครับเดี๋ยวมาดูหลังการล้างกันนะครับนี่ล้างเสร็จแล้วนะครับนี่ครับสภาพที่ล้างเสร็จแล้วจากเมื่อกี้ ดูข้อแตกต่างกันนะครับนี่ครับแผงขาวเลยครับ เหมือนใหม่เลย 80-90% เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเลยนะแอลกอฮอล์เช็ดออกนะ
นี่ ดูด้านในครับนะโฟมกระรอกครับเป็นไงครับ โอเคนะครับนี่
อยู่มานานแล้ว
ใหม่กิฟใหม่กิฟครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหม่อง ชาแนลด้วยนะครับ